สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมายประจำวันเสาร์ที่ 2 มี.ค. 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมพบกับทางด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างต่อยเวทน้ำหนัก 116 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดไปรองคู่เอกเป็นการพบทางด้านมนัสต่อแย้มสวนต่อยเวทน้ำหนัก 115 ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก 2 ปอนด์ให้ทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งต่อยเวทน้ำหนัก 117 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบทางด้านเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์พบกับทางด้านทูมอโรอีลิกกรุ๊ปอะคาเดมี่ต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบทางด้านคีแลน บูทีภูเก็ตมวยไทยพบกับทางด้านจากเพชรผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราต่อยเวทน้ำหนัก 124 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก24มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมครับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่ที่1การสดเป็นการพบร่างทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิมพบกับทางด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างต่อยเวทน้ำหนัก 116 ปอนด์ฝ่ายแดงนะไปทางด้านเทวฤทธิ์ TKP ยิม อายุนะครับ17 ปีมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์ชัยโชติทางด้านเทวฤทธิ์นะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงแข้งหน้าซ้ายออกให้ดี เข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้น็อกยกที่ 1ทางด้านอำมหิตไทเกอร์มวยไทยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกที่ 3ด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างหรือด้านมงคลเพชรแจ็คกี้ยิมอายุ18 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดขอนแก่นสูง178 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอมงคลการช่างจังหวัดปทุมธานีทางด้านมงคลเพชรนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าใน เดินแทงขวางแทงนะปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดีอาวุธวงนอกพอใช้ได้นะครับเตะต่อยหนักแรงหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดที่มีชนะคะแนนด้านขาวสดง้อบางกะปิที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนับพลิกแพ้น็อกยกที่3ด้านเทวริต TKP ยิมที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับแต่รูปร่างชกเนี่ยเสียเปรียบเห็นเลยนะครับกนักชกด้านฝ่ายแดงเทวริต TKP ยิม ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันเห็นเลยครับประเภทมวยสูงยาวเดินแทงขวางแทงเตะต่อยหนักแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงครับแต่เป็นมวยที่ธาตุมวยน้อยครับโดนอาวุธหนักๆแรงๆเนี่ยมักจะทนไม่ได้นะครับโดนนับโดนน็อกเป็นประจำนะครับกนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินมงคลเพชรสอมงคลการช่างก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์จะมาเล่าคร่าวๆนะสมาชิกมวยคู่นี้เจอกันมาในไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับวันนั้นเจอกันที่เวทีมวย3อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่13เดือน1ปี2567ก็ต่อยกันมาเมื่อประมาณ1เดือนฝ่าๆนะครับวันนั้นต่อยกันเวทน้ำหนัก115ปอนด์เป็นทางด้านเทวริตเนี่ย ขึ้นมาเป็นรองนะครับแล้วก็มาได้นับ8ในยกที่2นะครับแล้วก็มาชนะน็อกในยกที่3เรียกว่ารูปเกมการชกวันนั้นสนุกนะครับดุเดือดตื่นเต้นพลิกไปพลิกมานะครับ ไฟต์นี้เป็นการแก้มือกันใหม่นะครับส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยกันเห็นเลยครับอย่างทางด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่าง ถ้าต้นๆนะทางด้านมงคลเพชรเนี่ยสมาชิกทนลูกหนักรุ่งแรงของทางด้านเทวริตได้นะครับโดนหมัดไม่ออกอาการโดนศอกไม่ออกอาการครับโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนครับ ดูว่าเกมไปปลายเกมระยะยาวเนี่ยทางด้านมงคลเพชรนะครับขอให้เดินให้ถึงตัวตลอดบล็อกหมัดบล็อกศอกให้ได้นะครับใช้รูปร่างชกได้ที่เปรียบนะครับเดินแทงขวางแทงนะครับจังหวะวงในเนี่ยจังหวะกดแขนไล่แขนขวางแทงดันแทงเนี่ยทำได้ดีฝ่าเห็นเลยนะครับไฟเจอกันล่าสุดเนี่ย ไปปลายนะครับ มวยที่ตัวใหญ่ฝ่าครับเดินถึงตัวตลอดเดินแทงขวางแทงบดเบียดไปแล้วนะครับดูว่าโดนต่อโดนไปปลายเนี่ยทางด้านมงคลเพชรเนี่ยดูดีฝ่าจะบดเบียดชนะเทวริตเคพียิมแก้มือได้สำเร็จ ก็มาถึงคู่ที่2ครับคู่ที่2การสดเนี่ยไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านมนัสต่อแย้มสวนพบกับทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไฟเนี่ยนะครับทางด้านมนัสเนี่ยต่อยเวทน้ำหนัก115ปอนด์แล้วก็ต่อเวท2ปอนด์นะไปทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งฝ่ายแดงนะไปทางด้านมนัสต่อแย้มสวนหรือด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยอายุ 21 ปีครับเป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนทางด้านมนัสนะครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายครับนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ครับมาศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงก็ทำได้ดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้การยืนไล่ปลายเนี่ยมั่นคงหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดที่แพ้คะแนนทางด้าน เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสี่ด้านพันรำทีเอ็นไดมอนด์โฮมที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง อายุ 18 ปีนะครับมวยมาจากจังหวัดชุมพรสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งจังหวัดชุมพร ทางด้านเพชรอันดานะเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างสูงยาว ทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเดินแทงขวางแทง เตะต่อยหนักแรงใช้ได้นะครับแข้งหน้าซ้ายก็อ่อยดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงนะครับบูสู้ดีปอดใหญ่ปลายแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดนะครับก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรดวนเป๋ช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนด้านกำปั้นทองช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้สมาชิก มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยเนี่ยดีฝ่า อายุมวยมากฝ่ากันนะครับ อายุจริงมากกัน 3 ปี ประเภทมวยฝีมือเอาครบเครื่องนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงรักเหลี่ยมสมองมวยดี แต่รูปร่างชกเนี่ยเสียเปรียบนะครับ พื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นมวยที่การยืนระยะไปปลายเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงนะครับธาตุมวยน้อยโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมกนักชงด้านฝ่ายแดงมนัสต่อแย้มสวน ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับ รูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยนะครับ ไฟเนี่ยถือว่ามีการปล่อยเวทปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับ ตัวเด็กเองเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงกำลังโตนะครับ คุมน้ำหนักไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยเวทขึ้นมา ดูได้จาก2-3ไฟล่าสุดของ 2-3ไฟล่าสุดนะครับของด้านเพชรอันดาเนี่ยดูว่าไปปลายเนี่ย ยุเร่งไม่ขึ้นครับ มียุบมีย่นแล้วก็มีแผ่วนะครับ ประเภทมวยสูงยาวนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ้อยดีนะครับ จุดเด่นในมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงครับ เดินแทงขวางแทงบูสู้ดุดันหัวจิตใจสู้ดีกนักชงด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่ 2 รองคู่เอกนะสมาชิก ส่วนตัวนะครับสมาชิกผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกรุ่นพี่ ชื่อเสียงดีฝ่าครับกระดูกมวยดีฝ่าอย่างด้านมนัสต่อแย้มส่วนดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือเนี่ยดูดีฝ่าอาวุธต้นๆเนี่ยจอกได้หนักได้แรงกว่าครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกเนี่ยรุนนับรุนน็อกรับเต็มก่อนได้ สมาชิกเข้าทางด้านมนัสครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วย เกมไปปลายนะครับทางด้านมนัสเนี่ยสู้เข่าในได้นะครับกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายนะแล้วก็พยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดนะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในหน้ามากครับ น่าจะประคองเกมเอาชนะนักชกรุ่นน้องด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไปเป็นได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่ 3 การสดเนี่ยเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรจักรจันทร์ช5พยัคฆ์พบกับทางด้านทูโมโรเกียรติทรงฤทธิ์ต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเพชรจักรจันทร์ช5พยัคฆ์หรือชื่อเก่าคือพรพรหมช5พยัคฆ์อายุ 21 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมาย ทางด้านเพชรจักรจันทร์นะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับรูปร่างชกเนี่ยสูงยาวนะครับทรงมวยอ่อนมวยฝีมือ หลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับยืนมวยสวยยืนมวยนิ่งนะครับตั้งรับจับทางดีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีนะครับลูกที่สำราญจังหวะทำได้ดีเรียมตัวดีนะครับเรียมหักเรียมเทในทำได้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกที่3ด้านขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยสถานอากาศดอนเมืองส่วนฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้านทูโมโรเกียรติทรงฤทธิ์ถึงด้านทูโมโรอีลิกกรุ๊ปอะคาเดมี่อายุ 21 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบึงกาฬสูง 167 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ทางด้านทูโมโรนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หนักได้แดงทุกลูกนะครับเตะต่อยหนักแรงครับจังหวะ เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับศอกซ้ายมาซ้ายเนี่ยออกได้หนักได้แรงนะครับศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับศอกรับชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านหานเพชรเกียรติเพชรที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนด้านรักชุมพรท่าแสยาสัตว์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนะครับยอดมวยคนล่าสุดนะครับฟอร์มการชกก่อนที่จะมาแพ้ติดต่อกัน2ไฟล่าสุดเนี่ยสมาชิกปี66เนี่ยชนะรวดครับ 7-8 ไฟนะครับไม่แพ้ใครนะครับช่วง ฟอร์มช่วงปี66นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ได้รางวัลนะครับยอดมวยปี 2566 เนี่ยฟอร์มการชก2ไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ติดต่อมาตลอดนะครับประเภทมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะเตะตั้งขวางคานทำให้ดีนะครับเข่าในแข็งแรงใช้ได้มาสออ่อยรุนแรงครับหน้าเสือตัวเงินดีนะเป็นทีมงานดันสู้ดันเล่นกระนักชงด้านฝ่ายแดงเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะต่อยหนักแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงดีเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนไร้ปลายมั่นคงฟอร์มการชก4ไฟหลังสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดครับโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับกระนักชงด้านฝ่ายเงินทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์ ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะเล่าคร่าวๆนะสมาชิกมวยคู่นี้เคยเจอกันมา1ไฟต์นะครับต่อยกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่ 19 เดือน 7 ปี 2566 ก็ต่อยกันมาเมื่อ 6-7 เดือนที่แล้วนะครับวันนั้นต่อยเวทน้ำหนัก 118 ปอนด์เป็นทางด้านเพชรจักรจันทร์ครับพลิกเอาชนะคะแนนลงมา แบบสนุกนะครับไฟต์นะทางด้านเพชรจักรจันทร์เนี่ยขึ้นไปลองนิดหน่อยครับแล้วก็ชนะคะแนนลงมาแบบสนุกรูปเกมเนี่ยสนุกพลิกไปพลิกมานะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3นะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกที่กำลังฟอร์มสดครับสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมครับอย่างด้านทูโมโรเกียรติทรงฤทธิ์ดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธนะครับชิงจังหวะแลกแข้งชิงเหลี่ยมชิงพลิกไหวพริบกันสนุกครับพลิกไปพลิกมาในยกต้นๆครับแต่เกมไปปลายเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วผมดูทางด้านทูโมโรนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ยังไงก็ดูดีฝ่านะครับลูกบู๊ลูกสู้นะครับลูกรุนแรงของอาวุธเนี่ยดูว่าไปปลายเนี่ยทำได้ดีฝ่านะครับการยืนระยะไปปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงฝ่าโดนต่อโดนเนี่ยดูดีฝ่าแน่ จะบทเบียดชนะยอดมวยปีล่าสุดครับอย่างด้านเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกตื่นเต้นนะครับ ก็มาถึงคู่ที่4การสดคู่ที่4การสดเป็นการพบกันทางด้านดีแลนด์ บูทรีภูเก็ตมวยไทยนะพบกับทางด้านจากเพชรผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราต่อยเวทน้ำหนัก124 ปอนด์ครับฝ่ายแดงเนี่ยเป็นทางด้าน คีดีแลนด์ครับบูทีภูเก็ตมวยไทยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเนี่ยทางด้านคีแลนด์เนี่ยเป็นนักชกชาวออสเตรเลียครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย บูทรีภูเก็ตมวยไทยนะครับไม่มีข้อมูลเลยครับสมาชิกของด้านคีแลนด์ครับส่วนฝ่ายเงินเนี่ยเป็นทางด้านจากเพชรผู้ใหญ่พรชัยท่าสารานะครับหรือด้านจากเพชรวิษณุกลการเดินนะครับก็อยู่ห่างจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานเลยครับ มวยคู่นี้สมาชิกข้อมูลทั้งคู่เนี่ยผมไม่มีเลยครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับก็เช้าวันชกวันช่างเนี่ยขอให้สมาชิกเช็คดูอีกทีนะครับดูสภาพเนื้อตัวนะครับทั้งคู่เนี่ยมาดีขนาดไหนนะครับแล้วก็พยายามดูรูปเกมการชกบนเวทีเป็นหลัก ผมก็ไม่ได้ทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะคู่ที่4หลังคู่เอก เราก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกก่อนที่จะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกผมขอฝากนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมนะครับแล้วก็มวยเด็ดติดดาวเนี่ย สมาชิกช่วยเข้าไปกดนะครับติดตามเพจ Facebook นะครับมวยตู้7ดาวฟันธงมวยเด็ดครับมีทีเด็ดให้สมาชิกนะครับมวยชอบมวยติดดาวให้สมาชิกเล่นทุกวันนะครับ เราก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดผมเลือกชอบทางด้านมงคลเพชรสอมงคลคนการช่างนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายเนี่ยดูดีฝ่าครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับจะชนะเทวริตทีคีไปยิมเป็นไปแบบสนุกคู่ที่2นะครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ครับอย่างด้านมนัสตอเยี่ยมสวนดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีฝ่าครับอาวุธออกได้หนักได้แรงกว่านะครับต้นๆไปปลายไม่ยุบไม่ย่นดูดีฝ่าจะชนะเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งเป็นไปแบบสนุกคู่ที่3นะครับเลือกชอบทางด้านนักชกฟอร์มสดทางด้านทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์ดูว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดีฝ่านะครับบทเบียบแล้วจะชนะเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์เป็นแบบสนุกคู่ที่4การสดเนี่ยไม่ทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับเพราะว่าไม่มีข้อมูลนะครับของทั้งคู่เลยนะครับ มวยชอบนะครับคู่ที่ประจำศึกมวยไทย ศึกจ้าวมวยไทยบวกสมหมายนะประจำวันเสาร์ที่2มีนาคมสมาชิก ผมเลือกชอบไปให้สมาชิก1คู่นะครับเลือกชอบไปที่มงคลเพชรสอมงคลการช่างนะครับต้นๆเนี่ยสมาชิกใจเย็นนะครับถ้าเกิดชอบด้านมงคลเพชรเนี่ย2ยกเนี่ยไม่นับไม่น็อกนะครับดูว่าไปปลายเนี่ยดูดีฝ่านะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่ารูปร่างชกเนี่ยที่สูงที่ร้อยไฟเห็นเลยนะครับจะบทเบียดชนะเทวริต TKP ยิมเป็นแบบสนุกชอบด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างเป็นมวยเด็ดดาวตัวที่1